ข้อมูลอัปเดตล่าสุดจากงานวิจัยของอังกฤษนะครับที่ตีพิมพ์ในนิตยสาร Lancet นะครับเป็นวารสารทางการแพทย์ที่สรุปตัวเลขเรื่องของคนที่มีอาการหนักนะครับเมื่อติดเชื้อ COVID -19 นะครับเมื่อก่อนเนี้ยเรามักจะคิดว่ามักจะเป็นคนที่อายุเยอะแล้วก็เป็นโรคเบาหวานความดันนะครับหรือว่าเป็นโรคเรื้อรังต่างๆโรคไตที่จะมีโอกาสเสี่ยงที่เราจะติดแล้วเชื้อจะลงปอดเกิดปอดอักเสบรุนแรงนะครับหรือว่าถึงขั้นเสียชีวิตได้แต่ว่าวันนี้ครับเราสังเกตเห็นว่าคนที่ติดเชื้อ COVID เนี่ย หลายคนที่มีอาการติดเชื้อปอดอักเสบรุนแรงแล้วก็อาจจะถึงขั้นเสียชีวิตโดยที่จริงๆอายุไม่เยอะนะครับ แล้วมีอาการที่ทรุดหนักนะครับแล้วก็บางคนไม่ได้มีโรคประจำตัวด้วยน้ำหนักตัวเกินคือปัจจัยเสี่ยงที่ติดเชื้อ COVID แล้วจะรุนแรงนะในงานวิจัยของอังกฤษเนี่ยนะครับBMI เกิน 23 อัตราความรุนแรงของอาการในการติดเชื้อ COVID จะพุ่งสูงขึ้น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  นะครับวิธีคำนวณ BMI นะครับให้เอาน้ำหนักเป็นกิโลตั้ง แล้วหารด้วยส่วนสูงที่เป็นเมตรยกกำลังสอง เอาจดไว้จดสูตรไว้การวันนี้จะคำนวณ BMI เป็นแล้วจะประเมินความเสี่ยงการติดเชื้อ COVID เบื้องต้นได้นะเราก็จะได้ช่วยกันดูแลป้องกันเพื่อลดความเสี่ยงเพราะตอนนี้การหาเตียงการหายามันอาจจะไม่สะดวกสบายนะคุณชุมพลหนัก77มาลองฝึกคำนวณกันครับเมื่อกี้คุณชุมพลหนักเท่าไหร่หนัก77กิโลถูกไหมเราก็เอา77เป็นกิโลตั้งนะครับคุณชุมพลหนัก77กิโลสูงเท่าไหร่ครับสูง 1.75 เมตรอย่าลืมว่าส่วนสูงให้ปรับเป็นเมตรนะครับ77กิโลสูง 1.75 เมตรก็คือหาร 1.75 นะครับรอบที่1ถูกไหมแล้วก็หาร 1.75 รอบที่2นะหาร 1.75 รอบที่1แล้วก็หาร 1.75 รอบที่2ก็คือหารส่วนสูงหน่วยเป็นเมตรยกกำลัง2นะครับก็คือ ได้ BMI ออกมา 25.1 ทุกคน BMI เกิน 23 นะครับนี่เป็นหนึ่งในปัจจัยเสี่ยงนะครับใครจำกราฟรูปนี้ได้บ้าง นะครับเมื่อ BMI เกิน 23 อัตราความเสี่ยงที่จะเป็น COVID สูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นที่จะติดเชื้อและอาการรุนแรงสูงขึ้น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 เห็นไหมครับนะเมื่อ BMI เกิน 23 อัตราการเข้า ICU คืออาการหนักติดเชื้อและอาการหนักสูงขึ้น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 ตั้งแต่ BMI เกิน 23 นะครับนะใครคิดว่าวันนี้ตัวเลขจากงานวิจัยของอังกฤษมีประโยชน์ BMI เกิน 23 เสี่ยงที่จะต้องเข้า ICU เสี่ยงที่จะอาการหนักนะครับช่วยกันแชร์ใน TikTok